สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ในช่องของหน่อยนะคะ Kulyada Love Tarot นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันเสมอมานะคะ ขอบคุณทุกๆ Super Thanks การ ส่งกำลังใจมาให้กันหลังไมค์ การร่วมนะคะ สนทนาการร่วม แสดงความคิดเห็นต่างๆนะคะ ขอบคุณจากใจจริง เดี๋ยวเป็นการขอบคุณองค์รวมเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะตอบได้ไม่หมดทุกข้อความนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมาก แต่เอาเป็นว่าถ้าเผื่อใครได้ฟังคลิปนี้นะคะ ก็ให้รู้ว่าหน่อยได้อ่านนะคะ ในทุกๆข้อความแล้วก็อาจจะตอบได้ไม่หมดนะคะ แต่ก็รับรู้ถึงพลังงานดีๆที่ทุกคนส่งออกมาเป็นกำลังใจให้กันในช่องของหน่อยนะคะ โอเค วันนี้นะคะหน่อยมี topic นะคะ หัวข้ออยากจะสอบถามนะคะ จักรวาลครูครูบาอาจารย์นะคะ อยากจะสอบถามว่านะคะ เซนส์สัญชาตญาณการตื่นรู้ของคุณ นะคะ ถูกปลุกขึ้นมาแล้วหรือยัง นะคะ วันนี้หน่อยจะใช้ไพ่2สำรับ นะคะ ในการเปิดในครั้งนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูเปิดไพ่อันนี้ก่อนนะคะ สถานการณ์ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ มาดูกันว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ส่วนใหญ่แล้วนะคะ มีพลังงาน มีเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นแบบไหน นะคะ โอเค ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา Higher Self ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ ขอให้การสื่อสารการอ่านไพ่ของหน่อยเป็นประโยชน์นะคะ กับคนที่ได้รับฟัง สิ่งไหนดีก็ให้รับไว้ สิ่งไหนไม่ดีก็วางไว้ตรงนี้ มันอาจจะไม่ตรงสำหรับทุกคน นะคะ เพราะมันเป็นการอ่านแบบ general นะคะ องค์รวม แต่ว่า ถ้าใครคิดว่าฟังแล้วรู้สึกว่าสนุกฟังแล้วอยากฟังไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถรับชมรับฟังกันไปเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรให้กันไปจนจบได้นะคะ โอเค ออกมาแล้ว1ใบ หน่อยจะขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ เรื่องราวนะคะ หากตรงก็ฟังต่อนะคะ หากไม่ตรงก็ฟังได้ นะคะ The Chariot พลังงาน DM โอ้โห พลังงานใหญ่มากๆเลยอะ คุณนะคะ คุณคือคนที่ โอ้โห จักรพรรดิ ทั้งจักรพรรดิ ทั้งม้าศึก นะคะ ทั้งนักรบนะคะ ผู้เกรียงไกรยิ่งใหญ่ อยู่ในจุดที่สูงมากนะคะ สูงมากๆนะคะ คุณอยู่ในจุดที่คุณได้ยกระดับพลังงานนะคะ จิตใจนะคะ เซนส์สัญชาตญาณการตื่นรู้ของคุณนะคะ ยกระดับมาอย่างอันนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณผ่าน การที่คุณจะยกระดับ การที่คุณจะได้กลับมานะคะ เรียนรู้ในเรื่องของ 10 10 วันนี้นะคะ พลังงาน 10 10 The Emperor เปิดมา The Emperor The Chariot แน่นอนอยู่แล้วว่ากว่าจะมาจนถึงจุดนี้ได้ชีวิตของคุณเห็นไหมคะ เจอทั้งความสุข เจอทั้งความทุกข์ เจอทั้งเรื่องราว มากมาย ทั้งรองรับนะคะ คุณเป็นคนที่รองรับความรู้สึก นะคะ มีความเซนซิทีฟมากยิ่งขึ้นอ่ะ นี่มันถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนถ่าย นะคะ ชัดเจน ชัดเจนในชัดเจน พลังงานของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ นะคะ หน่อยเชื่อแน่ว่า ส่วนใหญ่ น่าจะเป็นคนที่อยู่ในจุดที่ปัจจุบันนี้นะคะ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้แข็งแกร่งมาก นะคะ แข็งแกร่งมาก เพราะคุณเป็นนักรบ นักรบที่ผ่าน การทดสอบ มามากมาย สามารถที่จะใช้พลังงานหยินหยาง นะคะ พลังงานหยิน พลังงานหยาง พลังงานความอ่อนโยน พลังงานความแข็งแกร่งนะคะ ควบม้าสองตัวนะคะ ที่มีสีขาวกับสีดำ มันคือจิตภายในของเรา ที่มันมีทั้งความสว่าง ความสดใส ความมืดมิด ความมืดบอด มีทั้งคุณความดี มีทั้งความโลภนะคะ มีจุดดำจุดขาวนะคะ มันเป็นอะไรที่พลังงานค่อนข้างแตกต่าง แต่ว่าคุณสามารถที่จะ หลอมรวมหรือขจัดบางอย่างออกไป คุณดูนี่สิคะ ม้าสองตัว ม้าสีขาวกับสีดำ ชีวิตของคุณผ่านเรื่องราวที่มันพีคสุด ต่ำสุด แล้วก็สูงสุด ในชีวิตของคุณมาแล้ว มันทำให้คุณสามารถที่จะยืนอยู่ตรงกลาง นะคะ ได้อย่างมีความมั่นคง แต่กว่าที่จะมั่นคงเนี่ยทุกคน มันมีทั้ง10ดาบ แล้วก็10ถ้วย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะหนักสุด แล้วก็เบาสุดอย่างที่หน่อยว่านะคะ หนักสุดคุณก็เจอมาแล้ว ล้มลุกคลุกคลานมากมายนะคะ สูงสุด คุณก็เจอมาแล้ว การได้รับการยอมรับ การได้เป็นที่รัก การได้รับการยกย่องชมเชย การที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ คุณผ่านมาหมดแล้วค่ะ คุณรู้ซึ้งแล้ว เหมือนที่เขาบอกว่าหากคุณไม่รู้ หากคุณไม่เคยรับรู้ถึงความทุกข์ คุณจะไม่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงเป็นยังไง อันนี้ก็เช่นกันค่ะ การที่คนคนหนึ่งสามารถที่จะ รับรู้ความสุข ความสบายใจ นะคะ จากทั้งกับคนรอบข้างนะคะ แล้วก็ดึงเข้ามานะคะ เป็นความสุขภายใน หรือความสุขภายในของภายในใจเรากระจายออกไปให้คนรอบข้างได้เนี่ย พลังงานตรงนี้ที่คุณสามารถที่จะรับรู้ความสุขที่แท้จริงได้ เพราะคุณนะคะ รู้ว่าการที่ไม่มีความขาด ความขัดสน ความท้อแท้ ความหมดหวังกำลังใจ ความสิ้นหวังสิ้นสุดน่ะ มันเป็นยังไง นะคะ คุณรู้แล้ว เพราะฉะนั้นคุณเลยมองหาสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าในตัวของคุณเอง คุณปรับ balance ของชีวิตได้แล้วค่ะ 2 เหรียญ อย่างที่หน่อยบอกเมื่อกี้ หากเราไม่รู้ความสุขที่แท้จริง เราก็จะไม่รู้ความทุกข์ที่แท้จริง หากเราไม่เคยเจอความทุกข์ เราก็จะไม่พบความสุขนะคะ เหมือนกันค่ะ คนที่ยืนขาเดียวได้ แล้วสามารถปรับ balance ของร่างกายได้เนี่ย มันต้องผ่านการฝึกฝน ผ่านความเพียรพยายาม อาจจะล้มเหลวบ้าง ประสบความสำเร็จได้บ้าง แต่คุณ ณ เวลานี้เมื่อมองย้อนกลับไป คุณจะรู้สึกว่าตัวเองผ่านมาได้ด้วยความแข็งแกร่งเป็นอะไรที่นะคะ เก่งมากๆแล้วนะคะ แล้วณเวลาเนี้ยหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณมองย้อนกลับไปเพียงเพื่อให้มันเป็นประสบการณ์ค่ะ แต่ว่าหลังจากนี้คุณจะพุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยความรู้สึกว่า คุณมีพลัง คุณมีความหวังนะคะ คุณมองเห็นว่าข้างหน้าคุณน่ะนะคะ มีแสงสว่างที่รอคอยคุณอยู่ สามไม้เท้าบางทีมันจะหมายถึงการที่เราเห็นไหมคะ สองไม้เนี่ยวางอยู่ข้างหลัง นั่นหมายความว่าอันนึงมันอาจจะเป็นความทุกข์ อันนึงมันอาจจะเป็นความสุขนะคะ แต่คุณสามารถปล่อยวางมันไว้ได้แล้ว คุณรับรู้แล้ว คุณเรียนรู้แล้ว ตอนนี้กำลังถือไม้เท้าอันใหม่ ที่มันสามารถที่จะทำให้คุณได้ใช้นะคะ ประสบการณ์ของสิ่งที่ดีและไม่ดีนะคะ ในการที่จะต่อยอดนะคะ ชีวิตของคุณไปได้นะคะ เห็นไหม พลังหยินหยาง พลังความแตกต่าง พลังแห่งความไม่ย่อท้อ ความแน่วแน่ ความทะเยอทะยาน The Chariot เนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความแน่วแน่นะคะ มีความทะเยอทะยานในตัวเองสูงมากๆนะคะ ไม่กลัวค่ะ เป็นคนที่ไม่กลัว เป็นคนที่พร้อมที่จะไฟ พร้อมที่จะเผชิญนะคะ แล้วใบหน้าเปิดมานะคะ ตัวตนใบหน้าของคุณนะคะ ใบแรกตัวตนของคุณเนี่ย The Emperor นะคะ คือจักรพรรดิ ถ้าเป็นคนก็เป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดแล้วอะ เพราะฉะนั้นในชีวิตของคุณนะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่าคุณอยู่ในจุดที่สูงสุดที่สามารถที่จะมองนะคะ ทุกอย่างได้อย่างเฉลียวฉลาด มีสายตาที่แหลมคมเหมือนพญาเหยี่ยวนะคะ มีอุปกรณ์ที่พร้อมที่จะนะคะ ใช้ชีวิตต่อไปนะคะ ได้อย่างมีสติปัญญา มีการใช้เซนส์สัญชาตญาณนะคะ แล้วบางเนี่ยหน่อยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนที่จะแข็งแกร่งได้ทุกวันเนี้ย ส่วนหนึ่งจะเป็นคนที่เคยทำในสิ่งที่เป็น สิ่งที่ไม่ถูกต้อง หรือเป็นสิ่งที่คุณต้องได้ไปลงสนามจริงเพื่อที่จะให้ได้รับรู้ หรือบางคนอาจจะเคยผ่าน ความมืดบอด มืดมิด ความตันมาแล้วนะคะ ผ่านอุปสรรคปัญหามาแล้ว ณ เวลานี้คุณสามารถใช้ความแข็งแกร่ง ใช้ความ ทะเยอทะยานของคุณ ปิดบังความอ่อนแอ ความที่เคยผิดพลาดต่างๆเหล่านั้น คือคุณกลบมันได้แล้วค่ะ ตอนนี้มันหลงเหลือไว้แต่ความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยาน ความแข็งแกร่งในตัวเองนะคะ ในชีวิต อ่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า เซนส์สัญชาตญาณการตื่นรู้ของคุณเปิดออกแล้ว หรือไม่นะคะ ง่ายๆ สบายๆ เลขอาถรรพ์ อย่างที่ว่าค่ะ ถ้าไม่ได้ไปพบไปเจอ ถ้าไม่ได้ทำเพื่อคนอื่น คุณก็ยังรู้สึกไม่สุด แต่พอคุณได้ทำเพื่อคนอื่นแล้ว คุณได้ยอมเป็นหนังหน้าไฟ คุณได้ทำอะไรเพื่อคนอื่นๆ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณมีพลังงานภายในที่แข็งแกร่งนะคะ กว่าคนอื่นๆนะคะ เพราะว่าการเป็นจักรพรรดิมันคือคนที่ต้องแบกรับความหวัง แบกรับความกำลัง เขาเรียกว่าแบกรับความหวัง แบกรับความต้องการของคนอื่นๆนะคะ คุณเป็นคนที่เซนส์สัญชาตญาณการหยั่งรู้ของคุณเปิดออกแล้วไหมนะคะ จริงๆคำตอบของมันมาตั้งแต่2ใบแรกแล้วนะคะ ว่าเปิดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมนะคะ พลังภายในของคุณ คุณสามารถที่จะควบคุมพลังภายในของคุณได้แบบไปในทิศทางที่คุณต้องการแล้วนะคะ ด้วยประสบการณ์ ด้วยพลังภายในของตัวคุณ ด้วยเซนส์สัญชาตญาณของคุณ คุณเป็นคนที่ เคยผ่านจุดที่เงียบสงัด เคยผ่านจุดที่อยากจะปลีกวิเวกออกมาจากโลกที่มันมีความวุ่นวาย เคยอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าคนรอบข้างที่เคยมีความสนุกสนานเฮฮากันนั้น มันอาจไม่ใช่พื้นที่ที่คุณมีความสุขอย่างแท้จริง มันจะมีช่วงจังหวะเวลาหนึ่งอะค่ะทุกคน มันเป็นช่วงที่เมื่อก่อนเราอาจจะเป็นคนที่มีความสุขสามารถอยู่ได้แวดล้อมไปด้วยคนที่มีพลังงานมากมายนะคะ คุณมีความสุขกับการได้อยู่รายล้อมผู้คนมากมาย แต่พอมันถึงจังหวะเวลาหนึ่งที่พลังงานภายในของเราจะเปลี่ยนถ่าย นะคะ ถึงเวลาที่เซนส์สัญชาตญาณภายในจะถูกปลุกขึ้นมาเนี่ย มันจะมีช่วงจังหวะเวลาหนึ่งที่คุณจะรู้สึกว่าเบื่อหน่ายสังคม ต้องการความสงบ อยากอยู่เงียบๆ อยากปลีกวิเวก อยากทำอะไรคนเดียว จนบางคนชนิดที่แบบว่าพอไปทำงานหรือออกไปใช้ชีวิตข้างนอก พอกลับเข้ามาในบ้านในพื้นที่ safe zone ของตัวเอง ถึงแม้จะมีคนที่รักคนที่เป็นเหมือนกับครอบครัวเนาะอยู่ภายใน ถึงแม้จะเป็นที่ปลอดภัย แต่คุณก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่สุด คุณก็กลับเข้าห้องตัวเอง กลับเข้าในพื้นที่ที่มีแต่ตัวคุณเอง นั่นน่ะ คุณจึงรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริง มันจะเป็นเหมือนช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะได้กลับเข้ามาอยู่กับตัวเอง ได้ใช้เวลาแห่งความสงบ เพราะการที่เราจะปลุกพลังงานนะคะ เซนส์สัญชาตญาณการตื่นรู้ภายในของเราอะค่ะ ที่ทุกคนก็มีอยู่แล้วนะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันจะถึงเวลาแห่งการปลุกขึ้นมาตอนไหน หากคุณนะคะ มีความรู้สึกอย่างที่หน่อยว่าเมื่อกี้นะคะ จากเป็นคนที่แบบแฮปปี้กับสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะ ตอนเนี้ยนะคะ กลับกลายเป็นว่ารู้สึกว่าอยากจะกลับเข้ามาหาความสงบภายใน ก่อนที่เหมือนกับก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกระจ่างอะค่ะ คุณจะได้มาใช้เวลากับตัวเองมากยิ่งขึ้น อยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็หาคำตอบให้กับตัวเอง พอคุณหาคำตอบได้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ๋อ รู้แล้ว ความสงบความสุขที่แท้จริงคือมันอยู่ภายในใจของเรานะ มันไม่ใช่การที่เราต้องไปผูกความสุข ไปคาดหวังอะไรกับคนอื่น หากคุณสามารถที่จะให้คำตอบกับตัวเองตรงนี้ได้แล้วนะคะ ว่าเทียนชีวิตแสงสว่างความสุขที่แท้จริงมันอยู่แค่ภายในของเรานี่เอง ถ้าคุณได้คำตอบตรงนี้แล้วอะ พอคุณเปิดประตูแห่งความสงบของคุณออกมา คุณจะมีความรู้สึกใหม่ คุณจะมีความรู้สึกเบา คุณจะมีความรู้สึกสบาย คุณจะมีความรู้สึกว่า เปิดมาเจอหน้าคนในครอบครัว คุณจะรู้สึกเหมือนกับรับรู้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันต้องใช้เวลานะทุกคน ไม่ได้หมายความว่าพอคุณเข้ามาในห้องอยู่ตัวคนเดียวนะคะ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเปิดประตูออกไปแล้วรู้ซึ้งเลยนะ ไม่ใช่นะ ทุกอย่างมันมีจังหวะเวลา มันเหมือนกับมันถูกกระตุ้นมากๆเข้ามากๆเข้าจากพลังงานลบ จากโลกภายนอก ถูกกระตุ้นมากๆเข้าจากคนรอบข้างมากมาย พอคุณได้กลับเข้ามาอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้น พอคุณได้มาเรียนรู้นะคะ เก็บประสบการณ์ทีละนิด ทีละนิด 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 เขียนมันเอาไว้นะคะ จดมันเอาไว้ สะสมมันเอาไว้ มากมาย พอคุณได้กลับเข้ามาอยู่กับตัวเองบ่อยๆเข้า ได้มาฝึกนะคะ ได้มานั่งสมาธิ ได้มาอยู่กับตัวเอง บางคนอาจจะไม่ได้นั่งสมาธิเหมือนกับนั่งอยู่ในห้องพระแล้วนั่งสมาธินะ บางคนฝึกปฏิบัติสมาธิการอยู่กับตัวเอง โดยการที่อาจจะหาสิ่งที่มันได้มีการใช้โฟกัส การใช้สมาธิ การฟังเพลงเบาๆคลอๆจังหวะดนตรีคลอๆเบาๆไป ให้จิตเราได้นิ่ง ให้ใจเราได้มีการขจัดสิ่งที่เป็นพลังงานลบต่างๆ ที่เราได้พบได้เจอคนต่างๆเนี่ยออกไป นะคะ เพราะจักรวาลบอกว่าจริงๆแล้วการที่เราจะได้ ดึงพลังงานที่เป็นเขาเรียกว่าพลังงานจากภายในของเราเนี่ยนะคะ มันไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในห้องพระนั่งสมาธิอย่างเดียว แต่มันสามารถทำได้ง่ายๆสบายๆ คุณนั่งง่ายๆอยู่บน โซฟาพิงหลังนะคะ หลับตาเปิดเพลง ดนตรีเบาๆลง ปล่อยสมองให้โล่ง ไม่คิดถึงสิ่งใดนะคะ แล้วก็หลับตาลงไป นะคะ แล้วก็ อยู่กับตัวเองนิ่งๆ เงียบๆนะคะ เป็นการดีท็อกซ์ เป็นการชะล้างสิ่งไม่ดี สิ่งพลังงานลบ คลื่นพลังงานลบในแต่ละวันที่เราได้พบเจอเนี่ย ออกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มันคือการ มันเหมือนกับอันเนี้ยผู้อยู่เบื้องหลังมันในลักษณะเหมือนคนที่ทำอะไรโดยที่อาจจะไม่ได้บอกไม่ได้กล่าว นั่นคือการกลับเข้ามาอยู่กับตัวเองค่ะ เรามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เรามีที่พึ่งทางใจ เราอาจจะมีองค์ครูครูบาอาจารย์ เราอาจจะมีคนที่เป็นแบบอย่าง นะคะ ที่ประสบความสำเร็จแล้ว คุณเห็นเขา คุณอยากเป็นเหมือนเขา คุณก็เพียรพยายามทำ เพราะเส้นทางเนี้ยนะคะ ทุกๆคนมีเส้นทางเป็นของตัวเอง ขอให้ทำด้วยความสบายสบาย ด้วยความเบา ด้วยความโล่ง ด้วยความโปร่ง แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่สามารถขีดเส้นชีวิตของคุณด้วยตัวของคุณเองนะคะ การวาดนะคะ เสริมความงามนะคะ การวาดสิ่งที่คุณต้องการ ชีวิตที่คุณต้องการนะคะ ได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณจะสามารถปลุกพลังนะคะ ปลุกญาณหยั่งรู้ภายในของตัวคุณได้นะคะ ตอนนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าหากใครที่ผ่านกระบวนการที่หน่อยพูดมาแล้วอะ พอคุณเปิดประตูออกไปสู่โลกที่ยังเป็นสังคมเดิม ครอบครัวก็เป็นคนคนเดิม พ่อแม่พี่น้องนะคะ แต่ภายในของคุณนะคะ มันจะมีกระบวนการความคิดใหม่ นะคะ คุณจะรับรู้ถึงความรู้สึกของคนรอบข้างได้ง่ายขึ้น 10 ถ้วย 10ถ้วย ถ้วยมันคือความรู้สึก คุณจะกลายเป็นคนที่อาจจะเซนซิทีฟในเรื่องของรับรู้ได้ถึงพลังงานที่มันเป็นความเศร้าได้ง่ายขึ้น คุณสามารถจับพลังงาน ความรู้สึกของคนรอบข้าง คือมองออกว่าแต่ละคนที่เขาแสดงปฏิกิริยาแบบเนี้ย จริงๆแล้วเนื้อแท้ภายในเขารู้สึกอย่างไร เขาคิดยังไงกันแน่ คุณจะเป็นคนที่อ่านคนได้ง่ายขึ้น อ่านคนออก แล้วก็สามารถที่จะกลั่นกรองอะไรต่างๆได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่จะดึงสัญชาตญาณปลุกพลังงานนะคะ การหยั่งรู้ภายในของตัวเองได้อะ หากไม่ใช่คนที่เกิดมาแล้วแบบมีพรสวรรค์ตรงนั้นแล้วเนี่ยนะคะ มันต้องเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวนะคะ ต่างๆมามาก แข็งแกร่งแล้ว กลับมาอยู่กับตัวเองแล้ว ต้องการความสงบแล้ว ความสุขที่แท้จริงคือความสงบนะคะ การสงบได้ถึงแม้จะอยู่รายล้อมผู้คนมากมาย อันเนี้ยคืออีกขั้นหนึ่งนะคะ คือคนบางคนเนี่ย มีความสุขตอนอยู่ในห้องคนเดียว อันเนี้ยมันคือความสงบอย่างหนึ่งนะคะ แต่ถ้าใครสามารถที่จะออกไปสู่โลกภายนอกที่มีคนเดินรายล้อมมากมาย ออกไปสู่โลกกว้าง ไปท่องเที่ยว ไปเดินช้อปปิ้งนะคะ ไปหาอะไรอร่อยๆทาน คุณอยู่ท่ามกลางสังคมสิ่งแวดล้อม กลุ่มเพื่อนกัลยาณมิตร กลุ่มก้อนเพื่อนร่วมงาน สังคมมากมาย ผู้คนมากมาย แต่คุณสามารถนิ่งได้จากภายใน เนี่ยคืออีกขั้นหนึ่งของคนที่มีพลังจิตพลังใจนะคะ ที่เข้มแข็ง คือมั่นใจในเกราะป้องกันตัวเองนะคะ มีสายตาที่เฉียบคม มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน สามารถรับรู้ได้ แล้วก็กลั่นกรองได้นะคะ เป็นสองเหรียญคือการหมุน ปรับ balance ของตัวเองได้ เนี่ยมันคือความสุขของคุณที่คุณจะสามารถหาได้ในวันเวลาที่คุณมีความแข็งแกร่ง มีเกราะที่แข็งแกร่ง แล้วก็ดึงศักยภาพนะคะ ดึง sense สัญชาตญาณการหยั่งรู้ของตัวเองออกมานะคะ การที่เราสามารถที่จะรับรู้พลังงานลบของคนอื่นได้ไว และสามารถกลั่นกรองขจัดออกไปได้ไว แน่นอนอยู่แล้ว การที่เรารับพลังงานที่เป็นพลังงานบวก เราก็รับได้ไว พอเรารับพลังงานบวกเข้ามาภายในได้ไว สะสมพลังงานบวกมากมายในร่างกาย มันก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีความสุข มีความแข็งแกร่งจากภายใน สามารถที่จะเผื่อแผ่ออกไปให้กับคนรอบข้าง คนที่เขารับรู้พลังงานบวกของเราได้ คือคนที่กำลังจะปรับเปลี่ยนพลังงานของเขา กำลังจะมีคลื่นตรงกันกับเรานะคะ แล้วคุณก็จะดึงดูดคนที่ มีพลังงานนะคะ ภายในเหมือนกันเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆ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 เป็นสังคมสังคมใหม่ นะคะ ที่คุณจะรู้สึกว่าขอบคุณตัวเอง ที่สามารถพาตัวเองผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมาได้ และยืนอยู่จุดนี้ได้ด้วยความมั่นคง สามารถวาดฝัน สามารถวาดชีวิตของตัวเองนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ ตัวเองได้วางแผนตัดสินใจแล้วก็เรียนรู้มานะคะ หน่อยไม่แน่ใจว่า ทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่หน่อยพูดไหมนะคะ เพราะว่าอันนี้มันอาจจะเป็น อะไรที่ค่อนข้างที่จะลึกนะคะ แต่ว่าหน่อยเชื่อแน่ว่า คนที่ฟังแล้วเข้าใจในสิ่งที่หน่อยพูดอ่ะ คุณน่ะอาจจะผ่านกระบวนการนั้นมาแล้ว หรือว่าคุณกำลังจะเข้าสู่กระบวนการนั้น กำลังจะเป็นคุณในเวอร์ชั่นใหม่ คนที่สามารถที่จะนะคะ ดึงสัญชาตญาณการหยั่งรู้ เปิดประตูออกมาสู่โลกใบใหม่ได้ นะคะ หน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ หากใครฟังมาจนถึงตอนท้ายนะคะ ขอให้พิมพ์คำว่า ง่ายๆ สบายๆ ก็ได้ค่ะ นะคะ โอเคค่ะทุกคน หากใครฟังแล้วชอบก็สามารถกด Super Thanks กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ กดแชร์เป็นคอมเมนต์ เป็นกำลังใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ โอเคค่ะทุกคน หน่อยไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย